มีมะม่วงมีน้ำไหมเห้นะน้ำไม้กระแนงมันในนอพอดีแกงมากินแกงน้ำไม้กินได้ตลอดแมนอ่ะเั็คือมากินแกงน้ำไม้แซ่บอ่ะแซ่บมองได้แกงน้ำไม้หมแฉบกว่าซีนงอซีนหมูทุกคนเหมือนระพี่น้องเลยแฉบกว่าซีนงอซีนหมูเลย คนลาวส่วนหลายนี่มักกินแกงหน่อไม้เนาะแกงอยู่บาร์กับอีแม่แกงคู่มื้อหาหน่อไม้ยามเหน่เฮ็ได้กะเลบ่มียังเฮ็ดยาแงแกงไม้ใส่แมงขนนบ่แม่นแมงขนนแมงขนนแมงุกจีเียดนี่พี่น้องปไม้พี่น้องงามเลยพี่น้องเอ้ยปา ไเนี่ยเราก็ถูกแหนงมาเน่น้องสองอันนะสองอันนะครับป้าหง่อนใหญ่ก็มีพี่น้องเห็นไหมเด็ใจมันแล้วพี่น้องเด้มากินแกงละใหม่อ๋อตกออกคักรีละใหม้เนี่ยนาะ น้ำนะม,มันพระบาทมาในน้ำใหม่เนี่ยร้ายๆล้วพี่น้องนะอยู่ประเทศไทยก็มีน้ำใหม่แกงพี่น้องเอ้ยร<อ>าบสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะพี่น้องได้ที่เขามาเบิ่งคิปกอน,นเนาะวันนี้หากระตื้นเต่นอน,นพี่น้องตื่นเต่นอนแล้วก็มีพาไปหาน้ำใหม่นะทุกคน<อ>นี่เนาะ อใน,นก็จะเป็นสวนมะพร้าวลูกพี่หรือว่าสวนมะพร้าวนายจ้างเนาะวันอาทิตย์เนาะเขาก็มากินมะพร้าวมะพร้าวก็ลูกบ่เป็นราคาเท่าไหรเนาะพี่น้องเอ,อ้ยเท่าแก่ก็บอกว่ากินได้เนาะปกติในชาววันชาวาวันเนี่ยเขาตัดเอาเลยไนดะ้หลักมะพร้าวลูกพี่อีกแล้วบอหวานต้นเนี่ยฮะมีทั้งมะม่วงเห็้ดูทุกคนเห็นบ่พี่น้อง มีมักม่วงมีน้ำไม้เห้นะน้ำไม้กันแนงมันในน้อพอดีแกงมักกินแกงน้ำไม้กินได้ตลอดแม่น้่งเป็ดคือมักกินแกงน้ำไม้แซ่บอ่ะแ่บมองได้แกงน้ำไม้แซ่บกว่าซีงัวซีนโม่โอ้โหแฉบกว่าซีงัวซีนโม่ทุกคนเบิืงเลูกพี่น้องเลยแซ่บกว่าซีงัวซีนโม่เลย Khôn lao xuống lại để mắc kín càng nôm mãi nó kèm dù bà cái mẹ càng khu mưu anh mãi nham nè nga tèk lè mô lè kèm nôm mãi say mang canon mang canon mang canon mang kèm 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 มาดูบินนะักกินน้ำออกข่าวขอหน,น่อยนหวานอยู่แต่ออกซาซามันแก่แล้วเขาคือบ่มาซื้อนะ้องเผาลูกพี่กล้วยก็ออกแล้วกล้วยมีครบเนาะ ลายพี่น้องเอ้ยเริ่มดกต้นไม้เริ่มยาวเลยกัญญากับบุคอยขึ้นบันไดเริ่มแปลงน้ำแรงน้ำดกเรียรอผักแต่ดวงกินเรียรอดวงเบื้องต้นนี้ก็จนสิตายเห็นเนรอหนาจนมืด Một nó là lên nhọn mà nhọn à, nó ăn anh cho chị đây nó mày kỳ đăng ký kalkooo sáng ngào mà nó mày kỳ đăng ký k kìa ไฮ้ยนี่เราก็ผูกแนงนะนี่เนอะสองอันนะสองอันนะกระป๋าหงายโดใหญ่ก็มีพี่น้องเห็นบ่อืมใจมันได้พี่น้องเลยมากินแกงลำไมอ้าตกออกข้าก็เล่นลำไมนี่เนาะ น้ำไม้พระบานมาในเรื่องใหม่เนี่ยไล่ไล่อะพี่น้องอยู่ประเทศไทยก็มีน้ำไม้แกงพี่น้องเอ้ยนี่ปลูกก็จะค่อยนี่แหละปลูกปลูกแล้วก็อ้อประยุทธ์แนวกินอยากกินยังทอาแก่กับเทมอยากกินอะไรไหมไปซื้อไปปลูก À, l a m ด a ปูเอาเลยกระจกชุมเนาะมันเลยออกหยอดโตตัดเอาด้เอาไว้มันก็บเป็นอันนั้นบขึ้นยามนเน่าแล้วละเกหลือแล้วซนี้เหลือกิน

อะ่น้ำไนี่นนี่กระตดน้ยเอากระป๋ไว้นี่ยะยดยังกระตดมันกำลังเสียอผ้คนไทยก็เอื้อนว่านอะไรพี่น้องเลยแต่ทั้งบ้านก็เอื่นว่ากระตดนะไม่โอ้เหลือเสื่อเลยเนาะนะไม่ลายเลยพูดดใชเอาจะเอาให้ยง กินแต่แกงน้ำม้พี่น้องเลยแกงน้ำม้ปิ้งปลาก็คืออยู่ปิ้งปลาปากเจก้าปลาตะเพียนพี่น้องแกงน้ำม้ปิ้งปลาตะเพียนืหเข้ากันอ่ำลำไปใส่หมองมาใส่ใื่อมองมาใส่แถวคลองน้าบ้านนะปลานิ่น,น,นเนี่ยโอ้ขี้ข้านดิเอ้าหมอง

ไปอ็ดกินชวนพีปลาก็มีหน้าไม้ก็มีมะพร้าวก็มีขันยากมะพร้าวก็กินมะพร้าวคอยมาแต่เมื่อกี้นี่ก็จัดไปแล้วลูกหนึ่งอยากกินนะครับ เขือมันออกแล้วไขึ้นไขึ้นขึ้นะบังไมพี่ห้องเขาขึ้นก่อนละใม่มันรุนน้อการว่าจได้บ่เนาะเวลานำอะไรบ่ขึ้นได้บ่สูงเทษตระมาได้เลย่อขึ้นยต่อฮะยากขึ้นคอยขึ้นได้พี่หนงไ้ขึ้นขึ้นใหม่หีือว่าเราขึ้นก่อนหม้าบวน้ำกอ mhm <laughs> ừ, <laughs> lá áo mhm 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 không mhm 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 vậy hay không bèn cất kim kim thu đi online. Oh, okay. khó, không không? Không không? lại này uhm. cái phải cái này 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 ก้อนนี่เท่าเลยแต่ก่อนก็คือว่าออกอยู่มันแห้งแล้วกอมันใหญ่จังต้องทางออกตอนเห็นบัววานไปนี่บ่ไปไปก่อนไปเนาะ ไ้สะพานน้อยพี่น้องเอ้ยอันใ้ส่วนล่องนี่จะเป็นมะพร้าวกะทิพี่น้องขยองดูกะทิวตะไรวะมีน้ำกะทิแล้วเลยเบาชักกะทิแล้วมั้งเบาเบิ้องขวนนี้น้ำกะทิแน่นอนตัวไหนกะทิพี่น้อง เมื่อบานสีเมื่อปลูกอยู่ลาวมะพร้าวกะทิจักซองสามต้นขยำดูมีหนามามั้ยมีหนามมั้งเนี่บโบแมนกะทิผู้ใดที่มีสวนมะพร้าวกะทิเด้อพี่น้องเด้อวิธีคอยสิบอกวิธีเด้อขายำเบิ่งเนาะลูกลูกเบาๆหรือว่าหนันกๆก็ได้แต่ถ้าเอาขยำแล้วมันเงียบๆมันบ่มีเสียงบ่มียังค่ะเสร็จกะทิซัวๆเลยพี่น้องเลย ถ้าเขายาแล้วมันมีน้ำคลอกคลอกคลอกแสงว่าบนี้ขเขายาคลอกคลอกอกคอแบบนี้ขเขายาวคลอกคลอกคลอกมัมีน้ำเอามีดจะซับเอาเดียวนะึงดู มันสุกรายเลยโนูก็มากินว่ะโนรลึกก็ลอกว่ะกะทิว่ะม,มึงเบาวะ่ะมีน้ำบ่มีกะทิอย่างเง้ย ต้นหนึ่งมันมีวิก่ลูกอยูเลยหรือว่าแซงหนึ่งฮะสมมติแซงเป็นพวงลายๆไปในเนาะแซงเป็นพวงลายๆไปในมันจะมีแค่สองลูกสามลูกเองเนาะสี่ลูกห้าลูกเพระาะว่านี่ชุ่สุดแต่ส่วนลายแล้วมันบวมวมี่วน,น,น <c ười> ลายแล้วมันบวมมีนาะพี่เนาะมันฉุกหลายเลย ลูกพีไม่ได้เข้ามาเบิองมาฉันเข้ามาเบิองแล้วก็เบิองกะทิตลอดเบนพาไปเบิองปกติจะพามาเอาบุกเผากะทิตลอดลูลกละซองร้อยคุณพอเห็นเพค่ณป่ะแต่แต่มันบ่ได้หวานเลยพี่นอ้องเลยมันมีความมันใซิมันมีความมันมันมัมมนใช่โอ้โ ก็หลอกมากินนี่ยเนี่เนี่เห็นบ่เบิ่งด่วนบังด่วนคือว่าเบาหมางยาติดแข้งขาก็หลอกมันมาตอนใดนวะเอามาได้แล้วก็เอามา เผากะทิถ้าได้ค่อยสิถ้าได้สิลองกินเบิ่งหนึ่งหนึ่งจริงๆเพิ่นมาให้กินได้เผากะทินี่เพิ่นว่าเพิ่นห้ามโว้ยตกน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเอาเลยโอ๊ยมีน้ำโอ้ย ตกน้าเลยพี่น้องเลยตกน้ำเลยพี่น้องเอิ่มไปียากมาแล้วใส่นี่อันนี้เขาก็เลี้ยงในพี่น้องถ้าแกเขเลี้ยงเห็นปะอยู่บ้านอเขาเอื่อมาสูตรเนาะแต่อยู่พี่เขาเอื่อพี่ช่างก็ลืมเลย họ oh, lưm nè kẹo phòng lưm phạm vào để ướt mấy tay cả thị muốn lại lỏng này chân hòn bần cụ này này thị này anh này cả thị vi động nhập kép lên cả thị này ได้ช่องลูกอะไรบ้างแซงบักล่ลอยๆน่ปิดหมดและ,ปละนะเป่น,นลูกพีกระทำมามันหายไปไหนหมดวะได้ช่องหน่วยแลย้ว<ม>พี่น้องกะทิกะทิพี่น้องเอ้ยได้ชองหน่วยแล้วจริงๆมันบ่มีความหวานเลยในะพี่น้องกะทินี่แต่มันมีความมัน làng tin con bên này, mì tê kitin. Ừ, đi, ăn á, à. à một chong lục lên á. À. ว่เฮ yeah. ็ดพี่สองนวยกะทิพี่น้องเลยพิธีเบิ้งกะทิเขายาเบื้งถ้มันดังครกกครบมีกะทิถ้ามันเงียบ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 อาจจะแดงว่ากะทิซัวซัวแบบอยเปลยก็วไ่าจุดเก่าเปอรหแล้ กระทำลูกที่มาแล้วก็นั่งอยู่นี่อ่าน,นี้ก็เพาะมมก,กร้ากะทิไว้เนเบนฉี่ออกเฮ็ยยังวงฉีิปอกทำหม่วะกอดกับพาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องมมก,กร้ากะทิ <laughs> พาดีแบบนะพา chim đây thầy giáo vẫn nghiệm nghiệm đi vì nào thêm vào một pháo cả thị sẽ nghiệm nghiệm lên anh này sẽ mời chị này còn là ha quan này ha thay เคยกินกินยังพาอกะทิ้่ะอ๋อเสือเมื่อพอนานแล้วโอ้ยเมื่อยข่าดเมื่ออืมตายมังงวงพี่น้องเริ่มแก่แล้วชิสุกแล้วมั้งเนี่ยเหลืองเลย ก็ยิุ่กเลยซุกแล้วไม่ค่อยแซ่บพี่น้องในหมู่บ้านนี่นะเากินสีดาค่ะน่าวบารีฮอไว้แล้วก็เน่าวบารีกินฮอไว้กับางคนฮอกัหฮอจนว่าบ่มีบอาระบายมันก็ตายเน่าตายทั้งต้นตายทั้งนาไว้ตายทั้งต้นไว้สิมากินข้าวอยู่สวนมันเห็นกับบารีกินสับ ีก๊งเราพีดมัอยบอกทำไมแต่ไหนชีวิตจิตใจมันมากินแต่แกงแ๊งเราไหม แเคนะมังเกนะบังเกนะบัง,บ,งบรรยากาศอยู่สวนประมาณนี้แหละพี่น้องวันอาทิตย์เงียบสอยม้อยอวัวไม่ยังไรเงียบคลิปประมาณนี้นะพี่น้องนะคลิปนี้ก็สิจบสำเนียงแล้วทำมากอาจจะลืม กดไลค์กดซับสไครให้เพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องด้เอเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องนะเฮ็ดคลิปกะถ้ามีเวลากะสิเฮ็ดให้ลงตลอดตลอดนะพี่น้องบางทีเฮาก็เหตุงานแต่จัน์หอดวันเสาร์เลยเนาะอาศัยทายแต่วันอาทิตย์หยุดวันอาทิตย์มือเดียวกะทายกะทำนี้เลยทาว่ามีโอกาสกะที่ทายลงลาย,ลาย ท้ายบางทีบ่มีคนเบิ่งกัมันกับบักคักปนใดแล้วเนาะแต่ก็ท้ายเฮ็ดจะได้ใช่ตัดสินใจจะเฮ็ดล่ะบ่มีคนเบิ่งกับทายไปเรื่อยๆท้ายไปเรื่อยๆท้ายไป,ยยไปยมักโป่งมักพะว่าวพี่น้องเบิ่งพะว่าพี่น้องก,ก,ก่อนจบคลิปเนาะนี่มักพะว่าต้นเตีย้ยเตี้ย ได้เมือ,มอ,อไว้อยู่บ้านเนาะอยู่ประเทศลาวสักสิบต้นเนี่ยคือสิคักอยากหลกังกินมะพร้าส่วนเองซื้อเขาก็ลูกแต่ซื้อเขามอกเาแบบนี้ก็บ่คอยมีแนละ้วพี่น้องนำหอมนีนะ่มันจะมีแต่ต้นยาวๆสูงๆอยู่บ้านนะผู้มีคืออยู่ผู้เห็นบะเห็นบะตอน มันจะมีต้นสูงสูงสูงกว่านั้นอีกบางทีส้มตึกสี่ห้าสั่นหมดเลยเพราะเพือควายความสูงมันฮนะประมาณนี้นะพี่น้องนะสิจบคลิปประมาณนี้แหละโอ้อากาศเย็นวอยๆแต่มาในอากาศเย็นวอยๆดิตอนอนอยู่ในเตียงเลยนอนในกระท่อมกระท่อมก็เอาไม้อ่อนเห็ดปลวกกินหกพันบาทคนได้คนซื้อนี่ โอเคน้อพี่น้องนะคลิปนี้ก็จิจบสำเนีนนะะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจในเดื่อพี่น้องเนื้อถ้าโปเป็นการรบกวนก็กดแชร์ออกไปนำเนาะหรือว่ากดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจในน้องพี่น้องเนาะไม่เสียเงินเสียค้ำยังเนาะแค่กดไลค์กดติดตามซื้อๆนาะพี่น้องโอเคน้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จิจบประมาณนี้ผมนี่ยังลายเนาะหลังจากปอกแล้วเรียสำนั้นอันนี้ก็กาบมันในกุงเนี่ย ประมาณนี้อันนี้ก็มองแต่มือเห็นยังมองโอเคเนาะพี่น้องเนาะปิดคลิปซํานี้เนาะพี่น้องจอ๋อ